สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องKhaopunHappyกับพี่ข้าวปั้นนะคะ วันนี้เราจะพาไปเล่นเกมที่มีชื่อว่า Blox fruits นะคะ วันนี้เราจะมาสุ่มผลกันนะทุกคน เราจะมาสุ่มผลกัน พร้อมแล้ว เราไปสุ่มกันเลย เราจะได้ผลอะไร มาสุ่มเลยนะทุกคนจะได้ผลอะไร ซื้อแล้วได้เป็นผลแสงนะทุกคน อันนี้ได้เป็นผลแสง โยล่ะ จัดเก็บไปแล้ว ทุกคนพิมพ์แป๊บ <laughs> เออ ทุกคน เราไปฟาร์มเวลกันดีกว่าทุกคน ภารกิจวันนี้เราจะมาทำให้เวลตันแล้วกันนะทุกคน เราสุ่มผลไปแล้วได้ผลแสงนะ ถึงว่าผลนี้ก็เป็นผลที่ดีอยู่ ไปทุกคนเราไปฟาร์มเวลกันดีกว่า อยากรู้แล้วจะได้ จะเวลตันเมื่อไหร่ ต้องวาร์ปก่อนนะทุกคน อุ้ยวาร์ปแล้ว โอเคทุกคน เราก็ต้องไปที่ อันเนี้ยเกาะ ไม่ใช่ เกาะอันนั้นนะทุกคน มันไม่มีเหรอ ท่าเรือสามปะ เออท่าเรือสามทุกคน กดเลย อุ้ยเราไปเกาะเลยเราไปโลกสามแล้ว จะฟาร์มเร็วแล้วฟาร์มเร็วแล้ว เราต้องขอโทษนะทุกคน เราจะไม่ได้ใช้ผลประตูแล้วทุกคน <sighs> เราจะไม่ได้ใช้ผลประตูแล้วเพราะว่า ผลประตูไม่ใช่ผลโลเกียแล้วก็ไม่ใช่ผลที่ฟาร์มดีด้วย เราจะหยิบผลแสงออกมากินแล้วนะทุกคน ยำยำยำโอเคทุกคน กินแล้วโอ้ย มีผลแสงกลับมาเหมือนเดิม ผลประตูหายไปแล้วทุกคนหายไปจริงๆ นี่หายไปจริงๆ ทุกคนขอขิงหน่อยนะทุกคนขอขิงหน่อย ถ้ามีผู้ติดตามถึง100พี่จะได้ โลพี่จะได้ gift card 300 บาททุกคน แม่พี่บอกเลยว่าพี่บอก แล้วพี่ก็จะมาทำ challenge ซื้อผล rocket ถาวรแล้วก็ลองเอาไป trade ดู เดี๋ยวนะทุกคน ดูก่อนนะทุกคนมันมีผลไหนแพงไหม ผลไฟน่าจะดีนะทุกคน โอเค เราไปฟาร์มกันเลยดีกว่านะทุกคนเรามีผลแสงก็อุ่นใจแล้ว เดี๋ยวเรามาตามหาเกาะที่เราจะต้องไปฟาร์มนะเกาะนู้นนะทุกคนเราไปกันดีกว่า เราไปฟาร์มกันดีกว่า โอ้ทุกคนดูดิเกาะนี้โคตรแจ๋วเลย ข้างในนี้เลยอะทุกคน โอ้เราไม่มีผล portal แล้วเราก็ใช้แต่แบบเดิม โอ้ดูเกาะนี้ดิทุกคนโคตรสวย ฮะ ทุกคนมันจะพาเราไปรับ quest ในใต้น้ำ เกาะใหม่หรือเปล่าเลยทุกคนไม่คุ้นหน้าคุ้นตากับเกาะนี้เลย ตรงนี้ทุกคน โอ้โหเกาะนี้เหรอ โอ้โหมอนยืนไกลมากทุกคน ไหน quest นี้เหรอ น่าจะได้โอ้โหชื่อเล็กมากรับ quest แล้ว บอส โห ตัวไหนอะทุกคน ไอตัวใส่ ตัวเนี้ยเหรอ น่าจะใช่มั้งทุกคน น่าจะตัวนี้แหละ มันตีเราได้ไหม อุ้ยมันตีเราได้ โอ้โห เฮ้ยมันจะปลิวไปไหนไกล โอ้ทุกคนดูดิ8ตัวเลยชื่อก็ยาวๆมันต้องใช้ skill หน่อยทุกคน โอ้ทุกคนดู skill มันดิ ทุกคนจะตายแล้ว โอ้ my god ทุกคน เกือบตาย จะตาย เอา ทุกคนมันมีปู มันมาแย่งตีอะทุกคน ทุกคนอย่างนี้มันก็ฟาร์มยากอะดิ มันมาแย่งเราตีอย่างนี้เนี่ย โอ้ทุกคนดูดิมันมาแย่งฟาร์ม ทุกคนมันมาแย่งฟาร์มอะ มันโปรระดับขั้นที่เลยอะทุกคน เรามีผล โลเกียแล้วก็โล่งอกโล่งใจแล้ว บินเป็นรับบินไปไหนก็สะดวก เหลืออีก เดี๋ยวนะ5ตัวเหลืออีก3ตัวทุกคนเหลืออีก3ตัวแล้วมันก็ยืนไกลไกล แล้วก็ต้องทุ่มเท อุ้ยทุกคน อู้ดีได้เราได้ มันมีตรงนี้ด้วยใช่ไหม6เหลืออีก3 2ตัว อุ้ยทุกคน ดูดิทุกคนไปแย่งฟ้าไม่หยุดเลย มันน่าจะไปรับ quest มันน่าไม่แย่งเรา เอ้าออกเกมเหรอ อ๋อ reset อุ้ยทุกคนมันได้เป็น ก้อนอะไรไม่รู้ ทุกคนมันก้อนอะไรอะ ระดับหายากด้วยนะดราก้อน นี่เหลืออีก1ตัวทุกคน มันได้เงินเยอะมากทุกคน วิมันใส่ skill อู้ทุกคน ตอนนี้เราก็ได้มาแล้ว พร้อมกับเวลที่ขึ้น เราจะอัพเป็นพลังผลปีศาจนะทุกคน ขอไป ไปทุกคนเรารับ quest ต่อเลย quest 2 quest 2 600ทุกคน เราก็ต้องรับ quest นี้ไปก่อน ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีภาพตอนเราฟาร์มตั้งแต่เลเวล1แต่ เราก็ จะมาฟาร์มให้แล้วนะทุกคน เราต้องใช้ดาบที่จำเป็น โอเค ให้แฮก ไอ้โปนมาอีกแล้วทุกคน ดูดิมันจะประโปอะไรกันนักกันหนา รู้อยู่ว่าจะมาแอค ทุกคนมันกิ้ง อะไรอะทุกคน อะไรเกิดอะทุกคนเมื่อกี้ คนดูดิ skill เขา โอ้ อุ้ย เหลือสองตัวเหลือสองตัว มิติฮะได้หายไปแล้ว อะไรอะทุกคน ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย โอเคทุกคนเวลแล้ว อุ๊ยเวลขึ้น2ขีดเลย จะอัพอันนี้ไปสองเลย อัพเป็นพลังโจมตี มันจะยาวไปนะคลิป สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันที่ EP 4 นะคะ บ๊ายบาย